กราบนมัสการท่านอาจารย์เจ้าค่ะ โยมต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยเมื่อวานที่โยมเปิดใจคุยกับท่านน่ะ แล้วก็ท่านเมตตาแนะนำ คำแนะนำของท่านเมื่อวานเนี่ย
ไหนเปิด จำไม่ได้แล้วโยมเขาก็จำไม่ได้แล้ว เปิดใจคุยอะไรกับหลวงตาหลวงตาแนะนำอย่างไงเพราะว่าโยมเขาไม่รู้ไงหลวงตาก็ลืมไปแล้วนะพูดใหม่ที่ย้อนหน่อยที่ว่าเปิดใจคุยอะไร
คือเมื่อวานโยมคือโยมอึดอัดตรงที่โยมอึดอัดมาสักพักอะว่าเอ๊ะเราจะส่งการบ้านท่านอาจารย์ ส่งอะไรก็เป็นมันก็เป็นสังขารอะความรู้สึกของเราแล้วก็ส่งเสร็จเราก็มีความหวังคาดหวังผลทุกอย่างมันก็เป็นความอยาก มันก็เลยสับสนว่าเอ๊ะแล้วปัญญาความรู้อะไรต่างๆเราก็รู้ว่าเป็นสังขารตัวเราก็สังขารอะไรเงี้ยแล้วจะยังไงอะไรเงี้ยทีนี้ เมื่อวานท่านอาจารย์แนะนำว่า เราจะสังเกตยังไงเราจะสังเกตยังไงต่อไปเพราะว่า จะได้รู้ว่ามันมีสังขารเกิดขึ้นมีตัวเรามีตัวเราเนี่ยท่านอาจารย์แนะนำโยมว่า ก็รับรู้ทุกอย่างอ่ะที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นสังขารหมดเลย แล้วไม่มีผู้ไปยึด ปล่อยวางทุกความคิดปล่อยวางทั้งกายและจิต ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็เหมือนกับว่ารู้แล้วผ่านรู้แล้วผ่านปล่อยผ่านปล่อยผ่าน ไม่มีผู้เข้าไปยึดนะ ทีนี้โยมก็เริ่ม โยม พอโยมเริ่มคิดว่าโยมจะต้องปฏิบัตินะเราก็รู้คือรู้ว่าอันเนี้ยทุกอย่างปล่อยผ่านเพราะความทุกอย่างที่มันขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสังขารทั้งหมดเลย เมื่อคืน โยมลุกขึ้นมาเดิน เดินตั้งแต่ ตีหนึ่งครึ่ง อ่ะ แล้วเราความรู้สึกเนี่ยมันแตกต่างจากทุกครั้งที่เดิน เพราะว่าเราเดินด้วยความรู้สึกว่าหนึ่งเราไม่มีความตั้งใจที่จะทำ ไม่มีความพยายามที่จะต้องเดินแล้วเพื่อจะให้มีการพัฒนา ให้มีการรู้สึกว่ามันมีความก้าวหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีการคาดหวังแต่เดินไปด้วยความรู้สึกเหมือนกับว่า รับรู้แค่รับรู้อะ รับรู้ทุกๆอย่าง โดยเฉพาะความคิดที่เกิดขึ้นเนี่ย เพราะความที่มันมืดมากใช่ไหมฮะเรื่องกายเรื่องอะไรเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเงี้ยแต่ว่าความคิดที่มันประดังเข้ามาเนี่ยมันก็แล้วปัญญาเนี่ยปัญญาที่มันขึ้นมา เหมือนรู้เห็นรู้สังเกตรู้แจ้งรู้อะไรต่างๆเนี่ยก็แค่รับรู้แล้วผ่านรู้ผ่าน ก็ ลักษณะตรงเนี้ยมันทำให้ คือมันมี โยมรู้สึกถึงความแตกต่างของ จะว่าปฏิบัติก็ไม่ได้ปฏิบัติเพราะท่านอาจารย์บอกว่าไม่มีการปฏิบัติ ไม่มีการสังเกต แค่รู้ผ่านรู้ผ่านนะแล้วโยม รู้สึกถึงความแตกต่างตรงนั้นชัดเจนเลยว่าทุกอย่างที่ขึ้นมาเป็นสังขารหมดนะ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมาหลังจากตรงนั้นก็คือว่า ความรู้สึกเหมือนมันปล่อยจิตและเจตสิก คือทั้งเวทนาสัญญาสังขารที่มันขึ้นกึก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 ขึ้นมาทีละอันทีละอันแล้วทั้งความรู้ของวิญญาณขันธ์ที่มันรู้รู้รู้เนี่ย คือมันประมวลได้ ทุกอย่างเนี่ยมันคือ ปล่อยผ่านทุกอย่างอะท่านอาจารย์ แล้วไม่คาดหวังอะไรเลย อีกสิ่งหนึ่งที่โยม มันขึ้นมาเองนะฮะก็คือว่า สัญญาเนี่ยอย่างของร่างกายเนี่ยสัญญาขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ยสัญญามันขึ้นมาเวลามันมีเวทนาหรือมีอะไรขึ้นมาเนี่ย มันจะขึ้นมาชัดเจนเลย ขึ้นมาโดยที่พอแค่ขึ้นมาเนี่ยสัญญาขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันดับพร้อมกับเวทนา สัญญาส่วนสัญญาทางใจเนี่ย ความรู้สึกนึกคิดนึกถึงคนหน้าคนนั้นคนนี้แม้กระทั่งนึกถึงหน้าท่านอาจารย์เนี่ยบางทีมันก็ขึ้นมาปุ๊บปุ๊บ แต่ทุกอย่างมันก็เกิด มันก็ผ่านผ่านเหมือนมันเกิดแล้วมันก็ดับไปดับไป เหมือนรู้ผ่านรู้ผ่านรู้ผ่านอย่างนั้นนะคะท่านอาจารย์นะคะ ความรู้สึกอยากได้อยากเป็นอยากเอาอยากอะไรเนี่ย มันเหมือนมันหายไปหายไปหายไปอะค่ะ
มันมีอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้ปล่อยวางคือไม่ได้ไปทำกิริยาการปล่อยวางหรอกแต่ยังยึดไว้เป็นตัวเราอยู่ให้รู้เท่าทัน แล้วก็สิ้นยึด หมายถึงว่าไม่มีผู้ยึดไม่มีผู้ปล่อยวาง แต่มันคงเป็นสังขาร ก็คือว่า เรารู้สึกว่า ไม่ได้ยึดอะไรอีกเลยอะไรเริ่มไม่มีค่าต่อใจ ผ่านมาและผ่านไป มันไม่ได้คิดแม้แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นเรามันมองไม่ออกเลยรู้สึกว่าเป็นเรา แต่แท้จริงในส่วนลึกของใจอ่ะ มันเหมือนกับว่า มันไม่มีอะไรเริ่มมีค่าต่อใจอีกแล้วไม่มีอะไรมีค่าต่อใจ ความมีค่าต่อใจได้ถูกปล่อยวางไปหมดสิ้น อะไรผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาผ่านไป เราไม่ยึดอะไร เราไม่ยึดอะไรก็เลยสงบเงียบสงัดว่างเปล่า มีความสุขมีความเงียบมีความสงบมีความอิ่มเอิบอยู่ในนั้น แต่ไอเนี่ยก็เป็นสังขารหมดเลยนะ ความเงียบความสงบ ความไม่มีอะไรที่ยึดถือความมันมีความปรุงแต่ง เป็นตัวเราอยู่ลึกๆว่าเราถึงซึ่งความเงียบ ความปล่อยวางโดยสิ้นสุดแล้ว สิ้นสุดของการปล่อยวางความเงียบความสงบความสงัด จึงเกิดขึ้นแก่เรา และเราก็เป็นสิ่งเดียวกับสิ่งนั้นเลยคือเป็นผู้เสพ ความนิ่งความเงียบความสงบความปล่อยวาง หรือเสพ ผลของความปล่อยวาง คือความไม่ยึดถือ เมื่อทั้งปล่อยวางหรือว่าทั้งไม่ยึดถือมันก็เลยใจมันก็เลย นิ่งเงียบสงบสงัดว่างเปล่ามีความสุขอย่างยิ่งหรือยิ่งกว่าสุข แต่ในส่วนลึกๆเนี่ย มันมีเรา ที่เป็นเจ้าของสิ่งนั้นเป็นเจ้าของสภาวะนั้น รู้สึกเราใจเราหรือใจของเรา นิ่งเงียบ สงบสงัดว่างเปล่า มากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆไม่ยึดถืออะไร ไม่อะไรกับอะไร สังขารเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปดับไป ไม่รู้สึกว่าไปอะไรกับอะไร ใจมันก็เลยนิ่งเงียบสงบสงัด แต่มันมีตัวตนของผู้แอบพึงพอใจ แอบยินดีใจที่นิ่งเงียบสงบสงัด ที่เป็นความสุขอย่างยิ่งนั้น แล้วเราก็ไม่เห็นมันด้วยไม่รู้ตัวทันมันด้วย
แอบเถียงท่านอาจารย์นิดนึงได้ไหมคะ
ได้เถียงได้
คือ ที่ท่านอาจารย์พูดเมื่อกี้เนี่ย โยมต้องน้อมรับพิจารณานะคะแต่ว่าที่ท่านอาจารย์บอกว่ามีความรู้สึกเป็นสุขยินดีตรงนั้นน่ะโยมไม่มีตรงนั้นน่ะ แต่โยมต้องกลับน้อมรับคำชี้แนะของท่านอาจารย์ก่อนนะ
ความจริงเนี่ยมันแอบพึงพอใจ
อ๋อ
แอบพึงพอใจ มันไม่ใช่ว่าเป็นดีๆแบบออกอาการ แต่มันมีความพึงพอใจลึกๆ กับสภาวะธรรมที่ปฏิบัติได้
ค่ะ
ที่นายดี
ได้ค่ะ ได้ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ